ทิมพิธาอ่านอะไร นอกจากบทบาทของนักการเมืองและคุณพ่อแล้ว เขายังเป็นนักอ่านตัวยง วันนี้จะพามาส่องกันเล็กน้อยว่า หนังสือที่ทิมพิธาอ่านมีเล่มไหนกันบ้าง เริ่มที่หมวดแรก วรรณกรรมเยาวชน บรัดเล่ เด็กเกเรหลังห้องเรียน วรรณกรรมเยาวชนที่เล่าถึงบรัดเล่ เด็กที่มักจะสร้างปัญหาในโรงเรียน เขาไม่สนใจที่ครูสอน ไม่ทำการบ้าน และชอบรังแกเพื่อน จนใครๆ ต่างก็ไม่ชอบเขา ยกเว้นเพียงคาร่า ครูที่ปรึกษาคนใหม่ของโรงเรียน ที่รู้ดีว่าเขาไม่ใช่ตัวปัญหา และไม่ใช่เด็กเกเร อย่างที่ทุกคนเข้าใจ เธอรู้ดีว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถ้าเขามีความเชื่อมั่นมากพอ หมวดที่ 2 ประวัติศาสตร์การเมือง บารัคโอบามา หนังสือที่บารัคโอบามาเขียนด้วยตัวเอง เล่าเส้นทางชีวิตของเขาตั้งแต่เรื่องครอบครัว การลงเลือกตั้ง รวมถึงเรื่องราวในทำเนียบขาว หลังจากได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา2สมัย สนธยาประชาธิปไตย หนังสือเล่มนี้จะนำเสนอความจริงโหดๆในหัวข้อการเมืองที่อ่อนไหว และจะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น โดยการตั้งคำถามกับธรรมชาติของประชาธิปไตย ที่ทุกคนต่างก็คิดว่าตนเองศรัทธา และทำให้เข้าใจที่มาของเผด็จการ ว่าแท้จริงแล้วมันก็อาจงอกงามมาจากคนกลุ่มที่เคยสู้เพื่อประชาธิปไตยนั่นเอง หมวดที่ 3 วรรณกรรมแปล ร้านขายเวลา เรื่องราวของอนโจ ผู้ที่เปิดร้านขายเวลาทางอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ โดยใช้ชื่อว่าโครนอส โดยตั้งเงื่อนไขไว้ 4 ข้อ คือ 1. ปฏิเสธสิ่งที่เกินความสามารถของตนเอง 2. ไม่ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง 3. เลือกเรื่องที่ช่วยปลอบประโลมลูกค้าได้แม้แต่น้อยก็ยังดี และ 4. เหนือสิ่งอื่นใดคือ เลือกงานที่ทำให้เวลากลายเป็นเงินได้จริง หมวดที่ 4 นิทานภาพ ความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณจระเข้กับคุณยีราฟ คุณจระเข้กับคุณยีราฟตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ความแตกต่างทางกายภาพทำให้ทั้งคู่ต้องพบกับปัญหามากมาย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ และหาวิธีการที่ทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นิทานเล่มนี้สามารถอธิบายเรื่องความพยายามในการแก้ปัญหาที่เป็นเรื่องเข้าใจยากสำหรับเด็ก ให้เข้าใจง่าย รวมถึงทำให้เด็กๆ เข้าใจธรรมชาติและความแตกต่างของกันและกันด้วย สวนของเมย์ ครอบครัวของเมย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยตึกสูงๆและถนนที่ไม่คุ้นตา เธอพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ทึมๆแห่งนี้ เธอออกตามหาความร่มรื่นในเมืองใหญ่ จนในที่สุด เมย์ก็ได้พบกับเรือนกระจกหลังหนึ่ง และพบต้นอ่อนต้นเล็กๆ งอกเล็ดลอดออกมาจากเรือนกระจก เมย์จึงนำต้นอ่อนนั้นกลับบ้าน และปลูกลงในขวดโหลของเธอ และลงมือสร้างสวนด้วยตัวของเธอเอง หนังสือภาพที่จะคอยเยียวยาความรู้สึกของเด็ก พูดได้เลยว่าทิมพิธาเป็นหนอนหนังสือที่อ่านหนังสือหลากหลายหมวดมากๆ เชื่อว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วคงอยากอ่านตามทิมพิธาไม่น้อย สำหรับหนังสือที่ทิมพิธาอ่านมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือออนไลน์ได้เลยที่ amarinbooks.com